สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับเหมยในคลิปวิดีโอนี้อีกแล้วนะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ เหมยจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้ค่ะ <laughs> เจ้าตัวนี้นะคะก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันบ้างแล้วนะคะ ก็คือเกลือขัดผิวนะคะ เกลือสปาขัดผิวสูตรน้ำนมนะคะเอบอนเน่นะคะ ก็คือมันโด่งดังมากนะคะในอินเทอร์เน็ตหลายๆคนก็มารีวิวนะคะ มารีวิวการสครับผิวด้วยเกลือหรือว่ามาทำสูตรสครับนู่นนี่นั่นนะคะ โดยใช้ เจ้าเกลือเอบอนเน่นี้นะคะ เกลือขัดผิวตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยในการสครับผิวขาวสวยอะไรอย่างเงี้ยแบบผิวขาวด่วนเร่งด่วนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเห็นหลายคนรีวิว แล้วก็เราก็เป็นหนึ่งในคนที่ดูรีวิวนั้นนะคะ <laughs> ก็เลยแบบไปหาลองซื้อมาใช้ดูนะคะ ไปลองหาซื้อมาใช้ดูอย่างนี้พูดถูกนะคะ <laughs> นั่นแหละมันก็ชอบนะคะ แล้วก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีข้อเสียนะคลิปนี้เหมือนก็จะมาพูดถึงข้อเสียด้วยนะคะว่า มันมีข้อดียังไงนะคะ ขัดผิวแล้วมันขาวขึ้นแค่ไหนประมาณไหนนะคะ แล้วก็มันมีข้อเสียยังไงบ้างสำหรับตัวเรานะคะ คืออันนี้ไม่ได้พูดแบบ ว่าทุกคนใช้แล้วมันจะต้องเป็นแบบเรานะคะ แต่คือตัวเราเนี่ยใช้แล้วมันมีข้อเสียนะสำหรับเราก็จะมาพูดกันในคลิปนี้แล้วกันนะคะ ค่ะก็สำหรับเกลือเอบอนเน่นะคะ เกลือขัดผิวตัวนี้นะคะ เหมยใช้มาประมาณ 3 เดือนได้แล้วนะคะ 3 เดือนใช่ประมาณ 3 เดือนนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าผิวขาวขึ้นนะคะ ผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ โดยพื้นฐานเราไม่ใช่คนผิวขาวมากนะคะ เป็นคนผิวแบบเหลืองๆนะคะ แบบบ้านๆเหลืองๆทั่วไปเลย ตากแดดก็อาจจะมีแบบ ช่วงที่แบบมันไหม้มันคล้ำแบบมันเป็นแบบ สีผิวเป็นแบ่งแยกดินแดนเป็นกลายเป็นคนผิวสองสีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีช่วงนั้นแล้วก็จะต้องพึ่งเจ้าตัวนี้ตลอดเลยนะคะ เพื่อที่จะ ช่วยฟื้นฟูนะคะ สครับผิวให้ผิวกลับมาเป็นแบบสีผิวที่มันสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ สีผิวที่มันสม่ำเสมอเหมือนเดิมนะคะ ก็ใช้ได้ประมาณ 3 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็เม็ดสครับของเขานะคะ เหมือนจะบอกว่ามันค่อนข้างหยาบนะคะ เกลือมันค่อนข้างเม็ดใหญ่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหยาบนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แสบผิวอะไรมากนะคะ ครั้งแรกก็คือเห็นผลแล้วว่าผิวเซลล์ผิวแบบพวกแบบสีผิวที่มันไม่สม่ำเสมอเนี่ย มันเริ่มที่จะแบบเรียบเนียนแล้วก็สม่ำเสมอมากขึ้น อันนี้คือแบบสังเกตไม่ใช่แบบไปสังเกตตอนที่มันแบบอาบน้ำเสร็จใหม่ๆเงี้ยมันสังเกตไม่ใช่นะ เหมือนจะไปสังเกตตอนเช้าตอนที่ตื่นแล้วก็มาส่องดูผิวดูแขนดูขาตัวเองตรงที่เราสครับนะคะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ แล้วก็มันมีความเปลี่ยนแปลงนะ ครั้งแรกก็เห็นได้เลยว่ามันแบบมันกระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็ ไม่รู้ว่ามันก็จะเวอร์อะไรขนาดนั้นดูเหมือนมันเวอร์นะ แต่ว่ามันก็ ไม่ได้แบบเห็นแบบความแตกต่างโอ้โหมันขาวขึ้นมาเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะคะแต่มันมีความแตกต่างจากเดิมก่อนที่จะขัดจริงๆนะคะหลังจากที่เหมยใช้เนี่ยก็รู้สึกว่าผิวนุ่มจริงขัดมาใหม่ๆนี่คือแบบมานอนตอนมานอนทาครีมทาอะไรเสร็จแล้วเนี่ยคือแบบจับดูผิวเฮ้ยผิวมันนิ่มจริงนะคะตอนที่ขัดมาใหม่ๆนะคะแต่ว่าพอตื่นแล้วผิวยังนิ่มอยู่ไหมไม่นะคะ ผิวมันเหมือนมันเสียความชุ่มชื้นออกไปนิดนึงอ่ะ ขัดใหม่ๆมาใหม่ๆเนี่ยผิวนุ่มลื่นจริงนะคะแต่ว่าแบบพอ นอนตื่นตอนเช้านะคะมาจับแขนจับขาดูก็แบบผิวมันแบบดูแห้งๆนิดนึงถ้าเราแบบบำรุงไม่ดีจริงๆก็อาจจะผิวแล้วก็แห้งก็ลอกได้นะคะ ช่วงนั้นอะคือแบบรู้สึกว่ามันขาวขึ้นไงมันกระจ่างใสขึ้นเนี่ย มันทำให้สีผิวแล้วมันก็ฟื้นฟูขึ้นเร็วดีนะอะไรประมาณนี้เราก็ขัดแบบ วันเว้นวันวันเว้นวันอะไรประมาณนี้คือแบบขัดวันเว้นวันจริงๆอะคือแบบทำอย่างนั้นติดต่อไปประมาณแบบ เดือนนึงอะแล้วแบบ เห็นผลเลยเห็นผลไม่ใช่แบบขาวเวอร์นะ <laughs> เห็นผลคือมันเป็นแบบผิวมันเหมือนมันเสียสมดุลน่ะแล้วมันก็แบบแห้งลอกนะคะเป็นจุดแดงๆเป็นลอกขึ้นมาแต่ไม่ได้คันนะแต่คือเป็นจุดแห้งลอกอะขึ้นมาเราคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าเราขัดผิวเยอะเกินไปนะคะแล้วก็นั่นแหละเซลล์ผิวมันก็เลยแบบเหมือนมันไม่สมดุลแล้วอ่ะมันเสื่อมสภาพนะคะก็เลยแบบทำให้ผิวเราแห้งลอกก็ต้องแบบมาบำรุงอะไรกันใหม่นะคะเหมยก็เลย เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเป็นขัดอาทิตย์ละ1ครั้งก็พอนะคะใช้เจ้าตัวนี้นะคะขัดอาทิตย์ละ1ครั้งก็พอนะแล้วก็ไม่อยากจะขัดบ่อยแล้วเพราะว่า กลัวแบบผิวมันแห้งมันลอกแล้วมันแดงมันเป็นจุดมันน่าเกลียดมากอ่ะเป็นลอกๆเป็นโอ้โหน่าเกลียดจริงๆอ่ะกว่าจะแบบฟื้นขึ้นมาได้อ่ะ <laughs> ฟื้นผิวให้มันขาวขึ้นมาได้ก็ว่ายากแล้วฟื้นผิวที่มันเป็นแบบเป็นแห้งลอกเป็นจุดๆอย่างเงี้ยก็ยากเหมือนกันนะคะก็เลยอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะว่ามันขาวจริงนะคะข้อดีของมันก็คือมันขาวจริงมันช่วยให้ผิวเราฟื้นขึ้นมาแบบ สีผิวมันสม่ำเสมอเร็วจริงนะคะแต่ว่ามันก็แห้งเหมือนกันลอกเหมือนกันแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวคนแหละนะคะก็ น่าจะเกี่ยวกับผิวเราเองด้วยนะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็อยากจะมาแชร์แหละว่าสครับบ่อยๆมันก็ไม่ดีนะคะมันขาวจริงแต่ว่าไม่อยากให้สครับบ่อยเกินไปเพราะว่าอย่างนี้แหละ กลัวเป็นเหมือนเราแล้วมันแบบมันแห้งลอกอ่ะมันแบบมันดูไม่ดีนะคะก็อันนี้เป็นตัวใหม่นะคะที่ซื้อมายังไม่ได้แกะส่วนตัวนี้ก็จะหมดแล้วเดี๋ยวก็คงจะแกะตัวนี้นะคะเปิดตัวนี้ใช้แล้วแหละตัวนี้ใช้ในห้องน้ำเนี่ยได้ยินเสียงไหม จะหมดแล้วเลยอีกประมาณขัดประมาณอีกครั้งสองครั้งก็น่าจะหมดนะคะแล้วเหมยขัดตรงไหนบ้างนะคะส่วนไหนของร่างกายบ้างนะคะก็คือขัดที่คอนะคะขัดที่คอตรงนี้นะคะขัด จักแร้บ้างนะคะขัดแขนขัดขานะคะขัดผิวเนี่ยขัดผิวขาเนี่ยแล้วก็ขัดตามตัวบ้างเบาๆอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ขัดช่วงบริเวณแบบขาหนีบอะไรแบบขาหนีบเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้ขัดนะจักแร้เหมือนกันนะคะพวกช่วงนี้แบบหนังมันบางอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยแบบเว้นไว้หน่อยอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้ขัดบ่อยพวกคอพวกอะไรเหมือนกันส่วนมากจะแบบขัด ขัดจริงๆจังๆนี่ก็คือแบบขัดแขนแล้วก็ขาอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่ว่าเป็นอาทิตย์ละ1ครั้งพอ เพราะว่าจะขัดวันเว้นวันเหมือนแต่ก่อนก็คือไม่ไหวสภาพผิวมันแย่มาก คือแบบเป็นอาจจะเป็นเพราะเราแหละคือแบบ อยากให้มันแบบสม่ำเสมอเร็วๆ คือแบบไม่ได้เป็นคนอยากขาวอะไรมากมายนะ แต่ว่าอยากรู้ว่าเฮ้ยมันจะขาวได้แค่ไหนอะไรประมาณเนี้ย มันเห็นผลแล้วแบบอยากรู้ไงว่ามันจะขาวได้ถึงขนาดไหนถึงขั้นไหนอะไรถึงระดับไหนอะไรประมาณเนี้ย ก็ขัดวันเว้นวันเอ้ยผิวแห้งเลยจ้า <laughs> ดูไม่ได้เป็นแบบเป็นเหมือนตกสะเก็ดอย่างเงี้ย เป็นแดงๆเป็นจุดๆอย่างเงี้ย โอ้ยกว่าจะฟื้นได้ก็นานเหมือนกันนะคะ <laughs> มาบอกข้อดีข้อเสียนะคะว่ามันก็ขาวแหละ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปหาซื้อมาใช้ดูนะคะ แล้วก็ลองหาวิธีสครับที่มันเหมาะกับตัวเองดูสภาพผิวเราก่อนนะคะ ว่าเหมาะสมที่จะสครับมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเหมาะสมที่จะใช้สครับผิวแบบไหน เพราะว่าทุกวันนี้สครับผิวมันก็มีหลายแบบเนาะ มันมีทั้งแบบเป็นแบบเจลสครับ เป็นแบบเกลือสครับแบบนี้ แล้วก็อาจจะเป็นอื่นๆเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ลองหาเลือกๆดูให้มันเหมาะกับร่างกาย ให้มันเหมาะกับผิว <laughs> ร่างกายไม่ได้กินนะ <laughs> คือให้มันเหมาะกับผิวเรานะคะ ว่าอันไหนที่มันเหมาะ อันไหนที่มันดีก็ใช้ไปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ อย่าลืมกด subscribe channel ของเหมย ถ้าเกิดว่าอยากติดตามก็ต้องกด subscribe นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปเหมยมาตลอดนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ